นะครับคือเห็นว่าช่วงนี้เนี่ยมีกระแสมากเลยว่ามีผู้มีญาณทิพย์ญาณวิเศษสื่อสารกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เสกทั้งเหล็กไหลเสกพระธงพระธาตุเสกอะไรเกี่ยวกับพญานาคนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเมื่อคืนเนี่ยผมลองนั่งสมาธินะครับแล้วก็สื่อจิตแต่ผมไม่สามารถสื่อกับพวกพญานงพญานาคอะไรได้นะฮะแต่ไปสื่อกับเทพเจ้าองค์หนึ่งครับคือ Aqua man นะฮะ
He spent his entire life training. Training to be a warrior. Training to be the best.
I am the protector of the deep.
Atlantis has always had a king. Now it needs something more.
But what could be greater than a king?
A hero.
แล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะเสกน้ำตา Aqua man มาให้อยู่ในมือเลยนะฮะแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวขอ นี่เลยนะครับเห็นอาจารย์หลายท่านทำนะครับผมก็ลองทำดูมั่งนะครับเมื่อคืน มาจริงๆครับ นี่นะครับเป็นน้ำตาของเทพเจ้าแห่งมหาสมุทรนะครับตอนนี้ผมเสกเข้ามาอยู่ในมือของผมแล้วนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเม็ดนี้เนี่ยขายเพียงเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะฮะอันนี้ถือว่ามีพุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยมนะครับนี่นะฮะเสกแล้วน้ำตาเทพเจ้าแห่งมหาสมุทรนะครับ นะครับนี่นะฮะ ท่องคาถาแป๊บเดียวเท่านั้นครับ โอ้มาจากแสง มาจากแสงมาแล้วนะครับน้ำตาเทพเจ้ามหาสมุทรครับโอ้มาแล้วครับนี่นะ นี่นะ นี่ฮะ นักข่าวก็เสกได้นะครับ ผมเสกเสก
บูชาเท่าไหร่บูชา
บูชาเม็ดนี้เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับพุทธคุณด้านเมตตามหานิยมนะฮะน้ำตา Aqua man เทพเจ้าแห่งมหาสมุทรนะครับ นี่ฮะ นี่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าไข่มุกอันดามันนะครับ หลายคนบอกว่าสาเหตุที่คนไทยไปเชื่อหรืองมงายเรื่องพวกนี้นะครับเพราะว่าขาดที่พึ่งครับยิ่งช่วงนี้เนี่ยมีปัญหาวิกฤตต่างๆเข้ามาหลายด้าน และถ้าจะบอกว่าเรื่องพวกนี้เป็นความเชื่อและความศรัทธานะครับ ผมขอยกคำคมข้อคิดของบุคคลคนนี้ครับ ที่บอกว่าอย่ากลัวที่จะหนักแน่นในตัวเองจงเชื่อมั่นในความสามารถของคุณ และอย่าให้ใครหน้าไหนมาทำให้คุณท้อถอย อีกสักหนึ่งข้อคิดครับศรัทธาเป็นดาบสองคม ผู้มีศรัทธาในสิ่งใด คือผู้เห็นค่าในสิ่งนั้น เชื่อว่าสิ่งนั้นมีค่าไม่ขี้เกียจขี้คร้าน แต่ถ้าไม่มีปัญญาคอยกำกับศรัทธาจะกลายเป็นความงมงายหรือความบ้าคลั่ง สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนนั้นใช้สติปัญญาในการเชื่อหรือว่าศรัทธาสิ่งใดครับ